รับบุญด้วยกันค่ะ ทำบุญออกพรรษานะคะ ถวายทั้งอาหารแล้วก็ปัจจัยนะคะ อ่า วัดไทยในอเมริกาค่ะ บุญด้วยกันค่ะ
ไว้สำหรับ ฝากแม่ตู้ นะคะ
จ้า แล้วเดี๋ยวจะเอาเข้าตู้เย็นให้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเขาจะได้เอาไปเข้าตู้
ค่ะคุณแม่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไม่รู้เรื่อง
สาธุลูก จ้า
สาธุจ้ะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวไปติดต้นเงินด้วย อู้นาหลินสวยจังเลยมาวัดสวยสวย
นี่
ดูอาหารการกินอุดมสมบูรณ์
นี่ก็เลย ไม่ทำละ มาเอาบุญดีกว่า
ด้วยกันนะคะ
โอ้นั่นนั่นตู้
เฮงเฮงรวยรวยๆค่ะ ทำบุญร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะคะ
ตู้ก็แบบนั้นเพื่อนฉันเพื่อนฉัน
เงินกองเต็มเลย ดอลลาร์เต็มเลย ทำบุญให้ร่ำให้รวยแบบนี้นะคะ สาธุทุกคนจ้ะ ได้บุญด้วยกันร่ำรวยร่ำรวยจ้า วิดีโอคุณแม่หน่อยนะคะ บนกองเงินกองทองค่ะคุณแม่ ร่ำรวยร่ำรวยถ่ายเอาเงิน ติดต้นต้นออกพรรษานั่นแหละค่ะลูกค่ะ ติดต้นต้นออกพรรษา รับบุญกับน้องบัวนะคะ
นั่งนั่งเย็นเลย
โอ้มีคนล้างเยอะเหรอคะอ้าว
เออนับในซอยสัน
นี่เฮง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 กับหนูบัวนะนี่เออ
นั่งนั่งเย็นเลยเนี่ยล่ะ
วันนี้ฉันจะรวย ฉันจะรวย
สร้างว่า เอานี่ จะรวยจะรวยเนี่ย จะรวยจะรวย
ดูน่ะไปเสียบต้นเงินน่ะคุณมุกเราไปเสียบต้นเงินออกพรรษา มาวันสัต บุญด้วยกันค่ะ